ศาลตัดสินคดีแล้ว สมรักษ์ คำสิงห์ ฮีโร่กำปั้นเหรียญทองโอลิมปิก ที่เคยเป็นข่าวฉาวในคดีล่วงละเมิดเด็กสาววัย สิบเจ็ด ปี ที่เขารู้จักกันในสถานบันเทิงแห่งหนึ่ง เมื่อเดือนธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยศาลสั่งจำคุกเป็นเวลา สอง ปี สิบสาม เดือน สิบ วัน พร้อมให้ชดใช้ค่าสินไหมทดแทนรวม หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาท ขณะที่เจ้าตัวยื่นอุทธรณ์และขอประกันตัว ที่ศาลจังหวัดขอนแก่นเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ศาลได้อ่านคำพิพากษา นายสมรักษ์ คำสิงห์ จำเลยที่หนึ่ง และนายพิเชษฐ์ หรือเป็กโก้ จำเลยที่สอง ในข้อหาพรากผู้เยาว์เพื่อการอนาจาร รวมถึงพยายามข่มขืนและกระทำอนาจารต่อผู้เสียหาย โดยเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบ ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ศาลได้พิเคราะห์พยานหลักฐานโจทก์และเห็นว่ามีความน่าเชื่อถือ และเชื่อว่าผู้เสียหายเบิกความตามข้อเท็จจริง โดยมีพยานหลักฐานที่ชัดเจน เช่น ร่องรอยบาดแผลที่บ่งบอกถึงการใช้แรงกดทับ ซึ่งไม่ใช่ผ่านการสัมผัสธรรมดา อย่างไรก็ตาม คำให้การของผู้เสียหายไม่เป็นไปตามข้อท้วงติงของจำเลย และการยอมเดินตามจำเลยนั้น ไม่ได้หมายความว่าผู้เสียหายยินยอมมีเพศสัมพันธ์ด้วย ส่วนจำเลยที่สอง ซึ่งเป็นเพื่อนของนายสมรักษ์ ศาลได้ตัดสินให้ยกฟ้องไป ซึ่งทนายของสมรักษ์เองก็กล่าวว่ายังมีข้อมูลอีกมากที่ต้องพิจารณา และจะทำการยื่นขอประกันตัวตามขั้นตอนต่อไป หลังจากฟังคำพิพากษา นายสมรักษ์ยังคงมีท่าทียิ้มแย้มและบอกเพียงว่าต้องสู้ต่อ เราก็ต้องมารอดูกันต่อไปนะครับ ว่าสถานการณ์จะเป็นยังไงต่อ หากมีอะไรอัปเดตอีกจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังเพิ่มนะครับ